เสียงอู้อู้เนาะแต่นั้นหมอนั้นเฮ้ยมาอีกแล้วหมอนะหมอนั้นนี่อื้ออื้อรัดเอาอีกเลยโอ้เหลวนั่นก็มานี่เลยจะโตเลย
สอง
สองโตเลยเอาลองไม้ทางตากันได้
ว้ายคนไหนมีเวท
นี่ได้ประมาณสองถ้วยเนาะปลาคอกังทั้งนั้นปกติสวัสดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้เข้ามาป่าเนาะก็มาพักผ่อนจักหน่อย มากับเด็กๆเนาะสิเพิ่นมาหาอยู่หากินสิเพิ่นว่าป่าหลายว่าซั่นมาเด้ออาทิตย์เด้อว่าซั่นมาว่างก็เลยเฮามานะทุกคนเดี๋ยวเอาเบิ่งนำกันมื้อนี้ว่าสิได้ปลาปิ้งบ่นี่ๆกับหมอโหโลนๆทางหลังนี่ <laughs> เนาะว่าสิอันเพิ่นสิหาปลามานบ่มื้อนี้เดี๋ยวเบิ่งนำกันกำลังไล่อยู่มื้อนี้ว่าสิป้านน่ะน้องมันเยอะโพดเนาะยันชะไม่ไหวทุกคนก็เลยพากันไล่เอาแล้วก็เพื่อมันเฮาโต้งเขาเนาะมองก็ไม่มีซ้ำนะหาดหมดแหละมองซื้อก็ได้อ่าเดี๋ยวมาติดตามเบิ่งนำกันทุกคนนี่น้องนี่
หนักจังไรจัง
น้องนี่ก็ใหญ่เติบพูนพูนไล่ให้มันเฮาไปพูนแหละกลางไว้ตะกลางแจพูนได้มีหลายทุกคนได้ปลาซิวน้อยนี่นี่ตะเล่าไปตะเล่าไปเออพอได้อ้ออยู่บ้านเฮามันก็สิอึดปูอึดป่านี่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีคืออยู่ทางใต้เนี่ยทางใต้นี่โอ้ป่าหลายแต่มีแนวนี้ไปเซอร์นี่ซ้ำสิกินเลยป่าทุกคนเซ่อันนี้มัดไว้คือเก่าไว้เครื่องเอาก็สิมีน้ำมีคู่แน่แล้วทุกคนไป
ไหนแค่หมดแต่แต่มันจะหมดในสองตัวสามอันสามตัวช่อง
นี่มันนี่มันอยู่ตามเบอร์ไม้นะทุกคนมันก็แมงอันนี้
ก็บอกให้มีหัว อยู่บน ตกของนั้น
เห็นบ่ โอ้มันลุยเฮาเลิกๆเลยได้คนนี้ รีบหูมันเลย น้ำเลิกขนาดจะรีบหู
บ่เห็นจำเป็นแต่หิน
เอาเลย
โอ้ย
นี่ดิงมงมมาข้างนี้ดิ เอาไปใช่จ้ะ
อันนี้ก็บ่เห็นดู ช้ำแล้ว
เอาเอาขี้ดินยู่เข้าไปอัดไว้หูนะ สุดแหละหูนะ
สุดแรงในหันนะ
เออ
จกบนตุนกันเอ้าตุนก็เป็น เลย
เห็นนะ ไปสิปะข้อตัวพวกใหญ่นี่ซ้ำแฮนหม้อน้อยเนี่ย
บอลเล่น มันไปทางไหนเลย เฮ้ย มอมวย เฮ้ยมอมวยเด็ก มอมวยโอ้
นี่แหละไปทางนี้จ้ะ
หมูหมู หมู อะไรนี่
มันเป็นตังงงแท้ นั่นไปเบิ่งนะอีรัตนะ มาพาน่ะ เอาผ้ามาเลย
ไปจะไปดึงดู นี่จะนี่นี่ โอ้ยโอ้ยแต่ก็มากับเพื่อนที่เราจะโต อืม อ้าวนี่
นี่
อ่านไปซ้ำ อืม อืมฮะ
นี่บักลานมึงมาจับอันนี้ไว้ฮะนี่มึงย่างจับท้องอยู่เลยนะ ย่างจับท้องอยู่เนี่ย
มีคนในโลกมันเมื่อยบ่
ไม่ตัวนั่นรู้จักเลย
เอาแล้วกาพี่น้อง โอ้ยกว่าจำ นี่นี่นี่มันจะป่าจะบูในตอนอื่น เรียวเอ็ดอาการนะเดี๋ยว นั่นก็จะ อันละโอ้ยอาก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 า ดึงออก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  เดี๋ยวรอไปกาแกะมันจะมา โอ้มีแต่ป่าเว้ย
เห็นไหม
เปล่าแล้วมันจะปากแก บะเลย ผมไม่อยาก อุ้ย
นี่ดิ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จับปั๊บได้บ่ อืม
โอ้ อืม ทำไปเลยอย่าการเสียงมากไง มา โอ้ยจะรู้ชาติอะไร อืม โอ้ โอ้ยเธอโอ้ย เนื้อเด้อการอืม เงียบไปบอกไป อืม อืมมันจะเก็บดอกลาเรื่องลากะเลย
นี่นี่ปลาเนี่ย
เป็ดเป็ดเลยเป็ดเป็ด มันก็งม ไปน้ำเข้าอวดนะ
นี่นี่เกลือนะเอาเนี่ยนะ นี่เกลือทงเกลือให้ยันลืม ผมไว้เสื้อทงยางใหญ่ฮะเสื้อทงยางใหญ่
เปิดตา
เออ ปลากเอาเสื้อเอาเสื้อน้ำมือว่าก็ได้
อุ้ยปะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเฮ็ดมันไว้ปลานี่ อันนี้ปลาไว้นี่ ไว้นี่เผ็ดอันนั้นได้หน่อย นี่เอาไว้บนนี้
มันก็เอาละไฟไฟ
อืม
วายวายเลยเลย วาย
นี่เด้อเพื่อเพื่อเลยได้ก็เอามาเสื้อนี่เด้อ
เออ
ปานปานสะแบบนี้ก็ได้
ก็ปั่นก็ได้ค่ะ ปั่นเป็นนี่
เออเออปานนี่นี่ฮุบฮุบเอาอยู่พี่เอาอยู่พี่มาเสื้อนี่ งอมเท่านี้ก็ได้อย่างสอ
ได้เลย อันนี้ คือมันจะนะ มันหายได้ นี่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 มันจะออกเลย
เห็นบ่
เว้ยเว้ยมันหยิบเออ
อย่าบังตี้หมอนี่อย่าบังตี้เออ สามาตัวน่ะสามาไม่น้ำนะ สาน้ำมาไปสิแล่นไปสิเด้อเออ
มามาสิไปเอง ไหนเด้ มันออกไปตั้งไหน ไปเอาหน่อยไปเอาหน่อย
ถือมันถือมันเลยเด้อนะฮะถุงยางถุงยางป่า ระวังพลาดได้ สามารถแถวหูนี่ฮะ เยี่ยม หมดบ่
มันเด้งมันคือชาย
เออ
มันพูดกับพูด อุ้ยไปไหนซ้ำอุ้ย
เข้าหู
ถ้าอันนั้นมันไป คือเรามันเลย
อืม เข้าหูแล้ว
อุ้ย มันแล้ว
เห็นบ่ล่ะ หูตัวนั้นได้ลัดหูอยู่ถึงพูน อยู่ทางเทิงเถอะ
นั่นคือบัว เนี่ย ป้า อันนี้เด้ นับดูนับดูจะต้อง ไปที่แง่
จับได้บ่
โอ้ยโอ้ยตื่น
อือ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 ได้เลย
นี่
เอาเอานี่
เป็นไง
อืมได้พูละโตสองโตแล้วพี่น้อง อืม
อืม
ระวังไม้ทั้งกันเด้อไม้ทั้งกันเด้อลุดเด้อ หมดเลยติมันก็ตายแล้วป่า <laughs> มันอยู่อัน เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยทางหลังนะเอาหน่อยเดี๋ยวมันเท่าไหนเด้
อ้าวเข้าแล้ว
โอ้ยทางผู้ลุดลัด
นี่นี่
ลัด
เดียวไปเออ
ปูทางหลังผู้มันเท่าไหนตัวใหญ่
มันจะได้
เออนั่นแหละ
ตัวนี้เหรอ
เออ นี่นี่อยู่อยู่ก้นตัวนะก้นก้นก้นปลาอยู่ก้นพี่พี่อยู่ตีนพี่ นี่เอออยู่มือแหละลุดละเออ
นี่ ป่าทิศกับเห็น
เลิกบ่เอาไม้ที่ทาง เอาไม้น้อยๆเนี่ย
นี่ลักกันละป้าใหม่
ฮะเอาไม้แล้วเรามันตกเสีย
คนไหนนี่เวททำ นั่นแหละไม่รู้
ได้บ่ พูดไปเจออีรัก
เข็ด ตุ๊กตา อืมใหม่ ไป
เขียดจะเหนือเขียดหนานี่
แหละ ป่าไปหูนั่นนี่ อืมเจ็บปูคน ไม่หูละ อืมมันก็เป็น
กัดเองด้วยนะ
เจ็บเจ็บ
เอากามาพี่เขาก็ หาสะเนาะทุกคน เขียดหลายหลายโตดลงนี่ สะเอาทางเขียดสะเอาทางปลาเนาะก็ได้หลายเติบเลยแหละ เออจะให้ทุกคนได้เห็นได้ชมนำกันเนาะว่าหลายสำเลย
ไง ยังอันนึงไง
จับโหมันบีบแน่นๆ เปิดมานเลยเด้
มานี่นี่
ยังอีกตัวใหญ่
ยังตัวน้อย ไม่น้อยก็จังเลยไง
ตัวนี้อัน
มันจะเข้าไปหูนี่นะเอ้ย
ปลาคอกัง
นี่นี่
เอ็ด สองตัว
จับสามตัวจับสามตัวแล้ว โอ้ย เว้ย มีชื่อมีที่ฉันออก
เด้อคู่เด้อ วันนี้เด้คือมีเห็นได้นะโม่ มีมานบ่ตัวนี้
เฮ้ย
โอ้ยมันมีมานครับ ได้แต่หากล่องคนเสือกล้องผมนั่น อืม
ตั้งไหน
หากล่องคนเสือกล้องเลย
ยากแหนมนี่
ระวังไม้ทางกันเด้อ
นี่สามมันเลย
ผู้เดียวสามตัว
มุน
คักปะยัง <laughs> เสียงอู้อู้เนาะแต่หมอนั้นเฮ้ยมาอีได้หมอนะ หมอนั้นย่านหมอนะเฮ้ยจับปากกับย่าน โอ้คนนี้หมานมันแบบมนแล้วดิหมานอยู่บ่บัดนี้ ฮะ <laughs> นี่อื้ออื้อนัดเอาอีเลย โอ้เหลวนั่นก็มานนี่เลยจักโตเลย
สอง
สองโตเลยเอ้า เฮ็ดมานี่ ลองไม้ทางตากันได้
ว้าย อืมสิงี้ซอย
เด้ทางข้างหันดิ
มันมาบ่ได้
หมดแล้วว่านั่น เอานะทุกคนตอนนี้ก็คือ
ว่าเห็น
เอาย่างเลาะเบิ่งห้วยกับมดแล้วเนาะน้ำก็ได้ ก็ได้หลายเติบอยู่ได้ป่าก็มดแล้ว แห้งแห้งแรงหมดเลยนะทุกคน
คุณไปทางนั้นแล้วมันเห็นแล้วนะ
แห้งแรงหมดเลย
มันเห็นรถนะ ปลารถ
ก็สิยังก็
แน่เลย
ยังเป็นบางบ่อนนั่นแหละ แต่ว่าแถวนี้มันแห้งแล้งแห้ง
เดี๋ยวไปนะ ที่จะลง
หมดไปหมดละ
ที่โต๊ะ ท้อง
หมดแล้วทุกคน
ท้องตัว พี่น้องเอ้ย
เรือปลาซิว
นี่นี่ มัน ขึ้นเลย โอ้ยไปชิวตาอย่าเอาก็ได้เด้อ
อืมเอาแต่มันต้นเป็น เอาเลยสิไข่ให้เบิ่งนะทุกคนล้างมาใหม่ๆเลยได้นี่ฮะ นี่ได้ประมาณสองถ้วยเนาะปลาคอกังทั้งนั้น เขตแน่ผสมปนเปกันไป นี่จับอันนี้ออกดู
อืม เอ้ยประเด็น อีกแล้ว ทำไมกบเลย
เอาเลยปกติอันนี้ เอา ปกติ
แก้วนะ
ไป เอา
ลมเลย ลมเลยลมเลยลมเลยลม ก็ไม่กระตกกันอะไร
ท้ายเลยเด้อ ไปเดี๋ยวปีนขึ้นถึงนี่แหละทุกคนเลย ไป ยังบ่ ซื้ออันแผงแยงอันนั้นมากะ ว่าสีเซอร์เพิ่นคักๆมัน นี่คือน้ำไหลนี่